สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความ เสียใจดีกว่าครับ ขอแสดงความเสียใจกับหลายๆท่านนะครับที่ แม่น่าจะซื้อไม่ได้นะครับสำหรับเลขนี้นะครับ1 มีนาฮะ เสียใจจริงๆฮะแม่คำนวณออกมาเนี่ย ตัวนี้เด่นที่สุดเลยนะครับแล้วก็รองลงมาคือ73กับ79มีเลขอยู่3ตัวนะฮะ แต่ว่า25ตัววงเล็บไว้ตัวบักเอฟเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถที่จะ ซื้อได้แล้วก็แม่ผมเพิ่งมาดูนะครับว่าเอ๊ะ ทำไมเนี่ยนะครับแต่บางท่านเคยทำนะ เรียกว่าจับวินใช่ไหมฮะ เนี่ยนะครับ อย่างนี้ฮะ ดูเลขทูบฮะ เกือบ3ตัวนะฮะแต่ว่าถ้าจับรวมๆกันนะครับดูฮะ625นะครับเห็นไหม เนี่ย562 560 6206เนาะ อย่างนี้ได้นะฮะ โอ้ยออกปุ๊บเนี่ยนะครับเก่งทันทีเลยฮะ หวยไม่ออกไม่เก่งนะครับแต่ว่า25น่าเสียดายจริงๆครับเนี่ยโอ้ถ้าจับรวมๆกันเลยนะ อันนี้นะครับ เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวงวดวันที่16เรามาว่ากันใหม่นะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่ ทางของเราครับ ถือว่าไม่ใช่บุญของเราแล้วกันเนาะ มาดันไปชนเลขดังเขานะฮะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในงวดวันที่16 มีนาแล้วกันนะครับงวดนี้พลาดไปแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ครับ